สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ทิพย์พาเข้าสวนคือเก่า เลาะเบิ่งผักจ้ะ บักเขือแม่ทิพย์กำลังเป็นดอกแม่จ้ะ เป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยน้อยก็มีจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์ตัดเตียนเลยเด้อจ้ะ <laughs> ตัดใบเขาแบบว่าให้แบบว่าบ่ให้ปกคลุมหลายแม่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ กำลังเป็นหน่วยน้อย เลาะสวนเด้อจ้า แม่ทิพย์พามาเลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ พู้นนะ กำลังเป็นหน่วย เพิ่งจะเห็นนี่แหละจ้ะ นั่นก็คือกันจ้ะ เห็นบ่ กำลังเป็นหน่วย เห็นหลายหน่วยอยู่จ้ะ เห็นหลายต้นแล้ว แม่ทิพย์จะได้กินแล้ว ตัวนี้ก็คือมะเขือเทศ นี่จ้ะ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ ใกล้จะได้พอแกงแล้วนี่ ใกล้จะได้พอแกงแล้ว แม่ทิพย์ตัดแบบว่าเตียนจ้ะ ตัดใบเขาออกแม่จ้ะ บ่ให้ใบเขายาว เลาะสวนกับแม่ทิพย์จ้า เบิ่งพืชผักเด้อจ้ะ เบิ่งมะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศกำลังงามๆ พู้นนะ งามอีหลีจ้ะ มะเขือเทศแม่ทิพย์ งาม แม่ทิพย์เห็นแล้วแม่ทิพย์ออนซอน มะเขือเทศ พริก พืชผักกำลังงาม ฟ้าวขึ้นฟ้าวงามฟ้าวใหญ่เด้อ เดี๋ยวหนาวจะมา พู้นนะ มึงเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวหนาวมา หนาวมาก็คือตายหมด เดี๋ยวแม่ทิพย์สิได้ตัดตัวนี้ออกแล้วล่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะ แม่ทิพย์สิได้ตัดออก ต้นถั่วไหมจ้ะ ถั่วฝักยาว เขาบ่เป็นถั่วให้แม่ทิพย์ มึง กำลังเหลือง กำลังเหลืองจ้ะ สิได้เก็บ กำลังเหลือง เลาะสวนชมสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ มึงเนี่ยจ้ะ เขาบ่เป็นดอกจ้า ก็แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์สิตัด บัดทีนี้มึงเขาเลื่อยไปเรื่อย เข้าไปแบบปกคลุมไปทั่วแม่จ้ะ เขาก็แตกกิ่งก้านออกมา เขาก็ปกคลุมไปทั่วตามแขนงเขาอะจ้ะ เขาแตกกิ่งก้านออกมาล่ะ อุ้ย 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 ต้นมะเขือเทศจ้ะ ต้นมะเขือเทศไอ้มัดบ่หมดแล้วมันร่วง มึงเนี่ยจ้ะ จังซี้ เขาแตกกิ่งก้านออกมาแม่จ้ะเพื่อนๆ มึงเนี่ย จังซี้จ้ะ บัดทีนี้เขาก็เลื่อยไปทั่วแม่จ้ะ กิ่งก้านที่เขาตามขอเขาแม่จ้ะ เขาแตกออกมาแม่ จังว่าแม่ทิพย์ก็เสียดายอยู่เด้จ้ะ แม่ทิพย์จะตัดถิ่ม แต่ว่ามันหังแบบว่า แนวเขาบ่เป็นน่ะ แล้วมันก็ปกคลุมแนวอื่นเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็สิได้ตัดถิ่ม ย้านแม่นสิตัดมื้อนี้ล่ะจ้ะ เนี่ย ก็เลาะไป เลาะสวน เลาะสวน แม่ทิพย์ก็พาเลาะสวนคือเก่า จั่งซี้จ้ะ เป็นมะเขือเทศ แม่ทิพย์มัดไว้ เพราะว่าบ่ให้เขาขึ้นสูงเลย พยายามตัดยอดเขาออก ตัดยอดเขาลงแม่จ้ะ บ่ให้เขาขึ้นต่อ แล้วก็ แต่ว่าหั้ง มึงจ้ะ งามหลายพุ้นนะ แหน่จ้ะพุ้นนะ งามหลาย แต่ละอันนี้จ้ะ พวง พุ้นนะ งาม เอ้ย พุ้นนะ มึงแน่จ้ะ ปานองุ่น พุ้นนะ นี่แหละจ้ะ มะเขือเทศ ที่จริงอะเป็นจั่งซี้ทุกปีจ้ะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิบ่อันนี้ปานใดเด้อจ้ะ ปีนี้ก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้งบ่หลายคือซุปี ซุปีหลายกว่านี้นะจ้ะเพื่อนๆ นี่ ตัดกิ่งคุ้มกิ่งก้านเขาไว้บ่ให้เขาขึ้นสูงแม่จ้ะ จั่งซี้ถ้าเขาจะขึ้นแม่ทิพย์ก็ตัดไว้คุ้มไว้บ่ให้เขาขึ้น เพราะบ่อยากให้เขาขึ้นสูง อยากให้เขาอยู่ส่ำนี้ เนี่ย คุ้มไว้จ้ะ กิ่งก้านที่เขาขึ้นใหม่ๆนี่ตาม อันนี้เขานี่ก็คุ้ม คุ้มไว้ แม่ทิพย์รอน้ำจ้ะ แม่ทิพย์รอน้ำอยู่ น้ำบ่ทันได้ ไอ้นี่ น้ำสิมาหดนี่จ้ะ มันหมดก็เลยต้องรอก่อนจ้ะเพื่อนๆ เหลือจักนาที เหลืออยู่ 6 นาที นี่จ้ะ เลาะสวนเลาะผักคือเก่า เบิ่งพริกจ้ะเพื่อนๆ พริกกำลังงาม กำลังเป็นดอกเพียบ เนี่ย มีเวลาอีกแค่เดือนเดียวจ้ะ มีเวลาอีกเดือนเดียว เบิ่งพริกกำลังงาม กำลังเป็นดอก กำลังอันนี้ ต้นบักเขือ ไอ้ต้นไอ้บักกูดแม่ทิพย์ รู้สึกว่าแตกยอดให้แม่ทิพย์อยู่จัง แต่แม่ทิพย์ย้ายกระถางแม่จ้ะ ย้ายกระถาง แล้วก็รู้สึกว่าใบ รู้สึกว่าใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นเถาะ เนี่ย แม่ทิพย์ก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไป พริกงามหลาย ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่แม่ทิพย์เก็บไปกิน แล้วก็แตกขึ้นใหม่จ้ะ ต้นนั้นถอดไอ้ต้นถั่วออก ตัดต้นถั่วออก ยังบ่ทันได้เอาแนวอื่นมาลงจ้ะเพื่อนๆ พุ้นผักบุ้ง อีกสองกระถางสิได้เอาออก เพราะว่ามันไอ้พริกปกคลุมแล้วจ้ะ สิได้ย้ายเขาออกมาแม่จ้ะ นี่จ้ะ พาเลาะสวนจ้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย